โอเค
นี่
เออ
อ่ะ เรามาร่วมงานเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ปีที่สามครับผมปีที่สามครับปีที่สามใช่
คิดแป๊บคิดแป๊บนึงคิดแป๊บนึง
ที่ ปีแรกใส่ชุดน้ำเงินคนนี้ดำ ปีที่สองเฮียใส่ชุดดำผมใส่ชุดเทาแล้วปีนี้ก็
จริงจังเลย
เป็นอีกปีหนึ่งก็ได้
เข้ามา
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
เออเป็นอีกปี
เป็นคำถามแล้วกันอ่ะ
สามปีสามปีสามปี
ไม่มันจะมีปีหนึ่งที่ผมอ่ะมาร่วมงานก่อนที่จะเข้ามา
ออกมาคนเดียว อ๋อ ครับ
ใช่ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็น
ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
อีกปีหนึ่ง
3-4 ปีประมาณนั้น
เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงาน
อ่ะเป็นคำถามเออ
เพราะว่า Mint Magazine ปีนี้ครบรอบ
สี่ปี
4 ปี
ใช่
ใช่ก็เขาน่าจะจัดงานประมาณ4รอบ
เออ
ประมาณ3-4 ครั้ง
โอเค
ครับผม
อ่ะความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็น Mint Magazine อ่ะเขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยเพราะว่าเราก็ ครับก็ดีใจมากๆที่เห็น Mint Magazine เติบโตมาเพราะว่าเราผมกับซีเนี่ยก็อยู่ Mint Magazine มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยครับตั้งแต่เขาเริ่มแบบสร้าง IG ขึ้นมาเริ่มสร้าง account ขึ้นมาต่างๆเนี่ยก็เห็นการเติบโตขึ้นมาแบบนี้ก็คือรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับทีมงานมากๆ
เรียนรู้ส่วนตัวรู้สึกดีใจแล้วก็ได้แบบมาร่วมงานในทุกๆแบบทุกๆปี แล้วก็ผมรู้สึกว่า Mint Magazine ก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็เป็น magazine ที่ผมรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนที่ คือผมว่าไงอะมีแฟนแฟนๆมากขึ้นคอยเข้ามาให้การ support
เป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราเป็นปีทอง
อืม
ปีทองปีทอง
พรีเซนเตอร์ก็ได้รางวัลก็ได้เออ
อ่าครับ เออ ไม่รู้
เขินไหมเขินไหม
ตอบยังไงดี
ไม่
ฮะ
เรารู้สึกไหมว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เป็นปีแบบเป็นปีที่ดีของเรา
ผมคือส่วนตัวคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
อ๋อเป็นธรรมะดี
คุณพระ
สาธุสาธุสาธุ
คุณพระ
ครับ
สาธุ
สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอ
คุณพระ คุณพระโอเค
ครับก็เลยแต่ว่าเท่าที่พี่พูดมาก็คือสมมติว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของผมกับซีมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้มีสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็ได้รู้จักพี่ๆเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีของผมเหมือนกัน
อ่าซีละ
คือรู้สึกคือในทุกๆวันในปีนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะในการที่จะมาทำงานในการที่จะเจอเฮียคือ
<laughs>
บางที เราอาจจะแบบหมดแรงแต่พอมาเจอเฮียมันเหมือนอาจได้เติมพลังหน่อยละได้
เขาเป็นที่ชาร์จแบตเหรอ
เขาเป็นที่ชาร์จแบตด้วยแล้วก็เขา
เมื่อกี้ยังนอนข้างบนอยู่เลย
ไม่
โอ้โห
พักผ่อนพักผ่อน
แฉเวอร์
ไม่แต่แบบ
แฉมาก
คือ
ไม่เขามาเช้าวันนี้
อ๋อ มาเตรียมตัวมาเตรียมตัวแต่ว่าคือเราได้มาแบบเขาเรียกว่าไงต่อกรกับเฮียมาอะไรแบบ
อ๋อ
เรามีแรง
กับเฮียเพราะบางทีเราแบบ
มาอะไรนะ
ต่อกรต่อกร
ต่อกร
ต่อก่อน
ต่อกร
สู้
ต่อกรสู้
สู้
เหมือนเป็นตัวร้ายเลย
รบสู้รบแต่ก็เป็นปีที่ผมรู้สึกว่า ปีนี้ผมรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่
อย่างล่าสุด
อย่างล่าสุดเป็นไง
งาน
เรารู้ตอนไหนที่เราได้รางวัลน่ะหมายถึง
อ๋อ ตอนที่พี่ออฟประกาศนั่นแหละตอนที่คือเราก็ดูทางไลฟ์อยู่แล้วด้วยเราก็เข้าไปนั่งดูแล้วก็ลุ้นอยู่ แล้วพอเห็น Last Twilight ขึ้นมาเราก็เอาละเอาละรอพอประกาศเสร็จปุ๊บเราก็โหก็เฮกันก็เฮ ก็เลยแบบผมกับเฮียจิมก็โทรไปหาพี่ออฟ แล้วก็อันนี้ผมอยากยกเครดิตให้ทีมงานครับทีมงานทุกคนเลยตากล้องแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่พอผลงานมันออกมาแบบนี้ผมก็รู้สึก หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจแทน
ส่วนตัวผมกดดันนะ
กดดันเรื่อง
ผมกดดันมาก
เพราะ
ทำไม
เพราะว่าที่จริงอ่ะ คือพี่ออฟเขาได้มา3 ปีซ้อนแล้วถูกไหมเพราะว่าถ้า
ใช่
แล้วก็เขาก็ใช้ถ้าพูดถึงทีมงานเบื้องหลังเขาก็ใช้ทีมงานเบื้องหลังทีมเดิม
พูดไหมเนี่ย เออ
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
ยกเว้น
ยกเว้นแค่นักแสดงเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็เลยกดดัน
ใช่ไหมก็ถ้าสมมติว่าปีนี้เขาไม่ได้
เออ เออเพราะ
เฮ้ยเขาต้องโทษใครนะ
อันนี้คือไงจะแจ้งให้พี่ออฟทราบหรือ
โอ้โห
นี่คืออะไร
ว่ายังไง หรือว่าพอมันได้รางวัลแล้ว
นี่คือ
กดดันไงกดดัน
มันพิสูจน์แล้วว่า
คือเขาพิมพ์มาบอกว่า เขาใช้ประโยคว่า พี่ออฟคงไม่ต้องทำให้จิมมี่ซี เสียชื่อแล้วนะ
อ่าใช่
อ๋อ
ผมก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่า
ใช่คำพูดแบบ
ว่า
ผมต้องพูดกับกันมากกว่ามั้งครับว่าผมไม่ทำให้พี่เสียชื่อนะครับ
แสดงว่าต่างไม่แสดงว่าต่างคนก็ต่างกดดันเหรอ
อะไรแบบนั้น อะไรนะ
ต่างคนต่างกดดันกันเหรอ
พี่ออฟก็กดดันเราก็กดดัน
ผมว่าพี่ออฟเขาอาจจะไม่ได้กดดันอะไรมาก
เออ
เพราะว่าเขาแบบ 3 years
อ๋อเขาได้มาแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะตอนที่พี่ออฟเขาพูดว่าเขาได้มาตลอดแล้ว
3 ปีซ้อนแล้ว
เขาไม่เคยพูดแต่ว่าผมว่าทุกคนรู้
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เราก็เลยกดดันเอง
เพราะว่าปีที่แล้วที่เขาได้เนี่ยเป็นปีที่เป็นวันที่ถ่าย
เออ
Last Twilight อยู่ที่สงขลา
อ่าที่สงขลา
เป็นวันที่ถ่ายไอซีนบนยอดเขา EP 9เพิ่งถ่ายเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าวเย็นกัน
อ่าใช่
แล้วเขาก็เปิดในโทรศัพท์ดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กระโดดเต้นเป็นเด็กของเขา
เย่เออ
ดีใจ แล้วก็เราก็คิดอยู่ในใจลึกๆตอนนั้นคิดอยู่ในใจลึกๆว่าเฮ้ยอยาก
ว่า
ปีหน้าต้องเป็นอย่างนี้ไหม
ให้เขาได้มีโอกาสขึ้นไปรับรางวัลนี้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นรางวัลต้องไปต่างประเทศอยากให้เขาแบบบินไปต่างประเทศไปรับด้วยตัวเองอะไรแบบนี้แล้วแต่ตอนนั้นคิดในใจแต่ว่าตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วเราก็
ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
ไม่ตอนก่อนที่พี่
รู้สึกโล่ง
โล
ไม่แต่ตอนก่อนพี่ออฟจะไปได้บอกพี่ออฟไหม ได้มีเกิดก่อน
ได้อวยพรพี่ออฟไหม
ไม่ได้พูดเลยครับเพราะว่าไม่อยากออกตัว
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้การร่วมงานกับ
กลัว กลัว กลัว
กลัว
แสดงว่าหลังจากนี้การร่วมงานกับพี่ออฟก็จะคือมืออาชีพใช่ไหมทีม
โปรแล้ว
มีการรางวัลการันตีเหมือนกัน
เออกล้าเคลมไหมว่าพวกเราก็คือทีมของพี่ออฟนะ
พูดตรงนี้เลย
เอาล่ะ
เราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับพี่ออฟอีกแล้วอะสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่พูดตรงนี้
เอา
เราไปทำอะไรไว้
เราก็มีรางวัล เราก็เอารางวัลเขาก็มีรางวัลมันก็ เหมือนกัน
ไม่พูดตรงนี้เรื่องงานไม่พูด
จริงๆพอมันประสบความสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้าง
อะไรนะครับ
พอมันประสบความสำเร็จได้รางวัลไหมเราอยากขอบคุณใครบ้าง
อาซีอยากขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบตากล้องสไตลิสต์อย่างที่ผมบอกไปคือทีมงานทุกคนเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่ต้องบอกเลยคือเวลาถ่าย LazMall อะไรผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดุดันพอสมควรแล้วพอมัน success แบบนี้ผมก็รู้สึกว่าดีใจแทนพวกเขาแล้วก็ ดีใจที่มีทีมที่แบบน่ารัก คอยให้การ support อยู่ตลอด ก็อยากจะยกเครดิตให้ เบื้องหลัง
แล้วก็ นอกจากทีมงานเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณคนดูทุกๆคน ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับนะผมหมายถึงว่าคนที่เขาแค่มาดูเฉยๆอ่ะแล้วเขามีชื่นชอบแค่นั้นผมก็ดีใจมากๆเพราะว่า พี่ออฟเคยพูดกับผมสองคนไว้ตอนถ่ายเสร็จบอกว่าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยจบสิ้นละ หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของคนดู ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคนดูเนี่ยรางวัลนี้ก็อาจจะไม่เกิด
อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆกับการขึ้น
คอนเสิร์ตชื่อคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ใกล้แล้วนะวันที่22นี้
เอาจริงๆไหมกดดันมากเลยนะ
เพราะ
ต้องไปร้องกับรุ่นใหญ่อ่ะ
รุ่นใหญ่เป็นดีว่ามาก
ดีว่าหมดเลยคืออยากจะบอกว่าผมอะไปซุ่มซ้อมคือแบบซ้อมร้องทุกวันวอร์มเสียงทุกวันเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าขึ้นไปแล้วเราต้องมั่นใจที่สุดเพื่อที่จะไปแบบร้องกับแม่ๆทุกคน
เรากลัวแม่คนไหนสุด
เอาจริงๆไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรง ไม่ได้กลัวแต่เกรง
หมอล่ะหมอดูเกรงเหมือนกันนะ
ไม่เก่งหมอชิวจะตาย
หมอสั่นหมอดูสั่นยังไงไม่รู้
หมอดูชิวจะตาย
อ่ะหมอเก่งใครหมอเก่งใครแต่บรรดา
ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้อง
เพราะว่า
พูดนิดนึงก็ได้หมอ
พี่ชาย
พูดหน่อย
พี่ชาย พูดหน่อยพี่ชายพูดหน่อย
ตีปูมาขนาดนั้นแล้ว
อะไรนะ
เราเก่งใคร
เกรงใครมากที่สุด
ในดีว่าเนี่ย
ดีว่าทั้ง7คนน่ะ
เอาตรงๆนะ
คิดยาก
พี่เบน
พี่เบนเหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่เบนน่าจะโอบหมอนะ
เกรงใครเหรอเกรงพี่เบน
พี่เบนน่าจะโอบหมอนะ
ผมชอบเสียงเขา แล้วเราคิดว่าเอาพี่คิดสมมติว่าเราต้องไป ร้องเพลงกับนักร้องที่เราชื่นชอบ เราก็เกรงจนเกรงยันลูกคอ
มันก็ต้องเกรงอะเนาะ
แค่หายใจเข้าก็เกรงแล้ว ใช่ไหม นับภาษาอะไรกับเปล่งออกมา พูดออกมาก็เกรง
ก็เลยต้องเก็บ แรงเก็บเสียงไว้
ใช่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ฝากแฟนๆหน่อย22นี้เดี๋ยวไปเจอกับ สองคนด้วย
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต Her ด้วยนะครับวันที่ 22 นี้ยังไงใครว่างก็สามารถไปหาซื้อบัตรกันได้แล้วครับผมสองคนก็จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เพราะว่าไปลุยกันครับผมที่คอนเสิร์ต Her ครับผม
ครับ
เนี่ย
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่เกิดมาสักครั้งไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ก็รู้ผมสองคนก็คือรู้สึกยินดีดีใจและกดดันมาก <laughs> ครับ
จริง
ก็วันที่ 22 วันที่ 22 กันยายนนี้นะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็สามารถซื้อบัตรกันได้บัตรยังเหลืออยู่นะครับผมก็ ฝากเอาใจช่วยผมสองคนด้วยนะฮะก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
เอากำลังใจไปเอากำลังใจไป เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ซีทำหน้าก่อน
ซีสับหน้านิดนึงก่อน
ขอบคุณครับ